วันนี้แม่กิ่งมาอัปเดตอาการของทองทรัพย์ค่ะ วันนี้ทองทรัพย์น้องมีอาการฉี่ออกมาเป็นริ่มเลือดค่ะ จะมีเลือดเป็นก้อนๆติดออกมา เวลาที่เขานอนกระบะพอดีแม่กิ่งไปเห็น แล้วก็แม่กิ่งก็ไปสังเกตที่เขาฉี่ออกมา ก็จะมีริ่มเลือดติดอยู่ แต่ตอนนี้น้องก็ยังรักษาตัวกินยาอยู่ทุกวันนะคะ แล้วแม่กิ่งก็มีโทรไปคุยกับคุณหมอ มีโทรไปคุยกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่า น่าจะเป็นที่กระเพาะน้องอาจจะมี มันเป็นแผลค่ะ แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นไร ก็ให้กินยาไปทุกวัน คุณหมอก็ให้แม่กิ่งไปเอายามาให้น้องกินอีก แต่ตอนนี้อยากเข้าไปเล่นกับน้องๆ น้องๆอยู่ในบ้านกันค่ะ น้องๆพากันอยู่ในบ้านกัน ซับเหงาเหรอลูก ซับเหงา ซับอยากมีเพื่อนใช่ไหม ซับอยากมีเพื่อนใช่ไหมลูก ถ้าแม่กิ่งอยู่ด้วยแม่กิ่งก็ จะให้น้องออกมาเดินเล่นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าแม่กิ่งก็จะไม่ปล่อยให้น้องๆออกมาเยอะ เล่นกับน้องเยอะ เพราะว่า น้อง ช่วงนี้เจอน้องๆน้องก็จะขู่ อ้าวสาวน้อยคนนี้ใครอะลูกไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ทองจันทร์นี่ ทองจันทร์อยากออกมาเที่ยวหาพี่ๆ หอมกันลูกหอมกัน เอ๊ะเก่งเก่ง เก่งกับพี่ซับเหรอลูก เก่งกับพี่ทองซับ พี่ทองซับน้องนะลูก ไม่ต้องกระดิกหาง นี่ค่ะ ทองซับหายไวๆนะลูกนะ หนูต้องไม่เป็นอะไรแล้วนะลูกนะ มีคุย มีคุย มีคุยกระดิกหาง กระดิกหาง ดูค่ะกระดิกหาง น้องยังตัวเล็กอยู่นะลูก น้องยังตัวเล็กอยู่ วันนี้ก็เป็นอากาศครึ้มๆอีกแล้วค่ะ ไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่า เริ่มครึ้มๆมืดๆมาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ พอดี แม่เอาปลาเส้นให้เด็กๆกิน พอดีวันนี้อาหาร ของเด็กๆมันมีไม่เยอะ ก็เลยกินกันได้ไม่เยอะ พอกินได้ไม่เยอะ แม่กิ่งเห็นแล้วสงสาร ก็เลยว่าเอาปลาเส้นให้เขากิน ปกติปลาเส้นแม่กิ่งจะไม่ให้กินช่วงเช้าค่ะ จะให้กินช่วงเย็น แต่วันนี้ดูเหมือนเขาจะกินอาหารกันไม่อิ่ม แม่กิ่งก็เลยเอา ปลาเส้นให้เขากินปลอบใจซะหน่อย แต่อาหารเม็ดเด็กๆก็ยังมีกินอยู่นะคะ เพียงแค่ว่าอาหารเปียกเรามีไม่พอแค่นั้นเอง ไม่ว่ารุ่นใหญ่รุ่นเล็กวันนี้เราจะเหมือนกันหมด กินพอให้เขา หายอยากอย่างที่เขาเคยได้กิน ซับไม่เอาลูก จะกระโจนใส่น้องค่ะ ป่วยยังแข็งแรงนะเนี่ยฮะ ป่วยแล้วยังดุอีกเราเนี่ยปกติซับน้องก็จะไม่ค่อยดุนะคะ แต่ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรน้องเจอน้องๆน้องจะเดินใส่ อย่างนี้ซับก็ไม่มีเพื่อนสิลูกซับเกเรอ่ะ ซับเกเรซับก็อยู่คนเดียวสิฮะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่คงต้องเอาซับเข้ากรงก่อนค่ะเพราะว่า เดี๋ยวต้องไปดู อย่างอื่นอีก อยู่ในกรงไปก่อนลูก ซับอยู่ในกรงไปก่อนนะ นะลูกนะ ก็ซับออกมาแล้วก็เกเรกับน้องๆอ่ะลูกซับออกมาเกเรกับน้องๆ ซับกินอาหารกินยาแล้ว ซับก็เข้าไปนอนในกรงก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะค่อยๆจูนกันไปเรื่อยๆค่ะค่อยๆปรับค่อยๆจูนให้น้องออกมาเล่นแต่ว่าตอนนี้เพียงแต่ว่าต้องกักน้องเพราะว่าเรื่องอาหารของน้อง คุณหมอจะไม่ให้น้องกินอาหารอย่างอื่นเลยนอกจากอาหาร นิ่วค่ะ ครับ ซับครับ ซับอยู่ในนี้ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ก็มาเอาซับออกไปเดินเล่นอีกลูก อยู่เป็นครั้งคราวไปนะลูกนะ นะ ผัดกันกับน้องๆไงลูก ผัดกันกับน้องๆเวลาซับออกมาเดินสวนหย่อมน้องๆก็เข้าไปในบ้าน แล้วเดี๋ยว ซับเข้ากรงก็ให้น้องๆออกมานะลูกนะ เดี๋ยวแม่ก็ต้องไปทำงานนะลูก แม่ทำงานจะได้มีเงินมา ซื้ออาหารแล้วก็พาซับไปหาหมอไงลูกเพราะซับต้องรักษาตัวอยู่ ซับต้องรักษาตัวอยู่นะลูกนะ ซับแข็งแรงไวๆสิลูก แข็งแรงไวๆ หนุ่มในตาสีเหลืองเนี่ย หนุ่มในตาสีเหลือง เมตตาซับแล้วก็รักและเอ็นดูซับด้วยนะครับ ซับฝากตัวกับแม่ๆด้วยนะครับนะลูกนะ ครับ ครับ เมื่อกี้ซับออกมาซับก็เกเรกับน้องลูก แล้วทีนี้ก็ถึงคิวซับต้องอยู่ในกรงแล้วให้น้องๆออกมาเดินเล่นกันนะลูกนะ นะสลับสับเปลี่ยนกันนะลูกนะ สลับสับเปลี่ยนกัน